เทพบุตรไซอิ๋ว อยู่ในร่องน้ำแดง
ครับ
ส่วนสาวน้อยวิภาพรอยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน เรือดีเรือดังมาจากอำเภอพิจิตรไปเอามาจากอาจารย์เกมสักยันต์เจ้าของเรือที่อยากขี่เครื่องบินกลับมาดูและจากอิสราเอล
ครับ
โทรมาหาผมเมื่อคืนประมาณแปดสิบสาย
ครับผม
บอกว่าอยากกลับมาดูไลฟ์สดให้ดูหน่อย
รับไหม
ฮะ
รับไหมแปดสิบสาย
ไม่รับแล้วนอนแล้วนะ
ฝีมวยไหว้ครู
โอ้ ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยมาดูเรือคู่ที่สิบเจ็ดในรายการครับล่องน้ำแดงเรือดินเทพพระบุตรไซอิ๋วจากพี่น้องอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีเจอใครไม่เจอเจอกับเรือดีเรือดังไม่ธรรมดาในน้ำสาวน้อยวิภาพรใส่เกียร์สามตามเกียร์สี่ก็ยิ่งเกียร์ห้าไล่อัดไล่ฟัดกันมาแล้วเว้ยพ่อแม่มีเท่าไหร่ใส่กันเต็มพิกัดฟัดกันมาเต็มลำน้ำลำน้ำแล้วเว้ยเรือดีเรือดีไซอิ๋วปี้มาแล้วจ้า
เอาละไว้ใส่อิ๋วครับเกือบเรือสาวน้อยวิภาพรสาวน้อยวิภาพรอยู่ฝั่งร่องน้ำสีน้ำเงินครับเทพบุตรไซอิ๋วอยู่ฝั่งร่องน้ำสีแดงดูดีว่าจะหนีรอดปลอดภัยในนามของสาวน้อยวิภาพรได้หรือไม่ในเมื่อสาวน้อยวิภาพรเริ่มมาดีเริ่มมาดีนำอยู่ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งช่องคนแต่ว่าแต่ว่าเทพบุตรไซอิ๋วไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้เริ่มกอดคอวิภาพรแล้ว
เอาละเว้ยดูสิว่าสาวสวสาวน้อยวิภาพรเหลือดีอยู่ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งกระนุนดูท่าดูทียังเหลื่อมล้ำนำหน้ามาเล็กน้อยสำหรับเทพพระบุตรไซอิ๋วเทพพระบุตรไซอิ๋วดูสิว่าจะแปลงร่างไหมหนอในเที่ยวนี้แต่ว่าเรือดีล่องน้ำน้ำเงินสาวน้อย วิภาพรลอยละล่อง นำหน้ากอดกลุ่มคุมเชิงดูท่าดูที แล้วก็ปล่อยเกียร์ว่าง จูงแขนเรือได้พระบุตรไซอิ๋วไหลเข้าเส้นชัยครับพี่น้อง
ครับผมก็เรือในคู่ที่สิบเจ็ดนะครับคณะกรรมการนะครับ ตัดสินให้ร่องน้ำน้ำเงินนะครับสาวน้อยวิภาพรสาวน้อยวิภาพรเป็นฝ่ายชนะนะครับ